กราบสวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะ กลับมาสู่ช่องกินไปคุยไปตามสบายคุณนายอีอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อเก่าคือเก่าล่ะพี่น้อง มาพบมาทักทายกันกับ เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็แดดอีกคือเก่าล่ะจ้าบรรยากาศกำลังดีพี่น้อง เบิ่ง โอ้ยละเบิ่งผักบุ้งฝรั่งพี่น้องเบิ่งมีต้นหยอกงามไงอวบๆปุ่นน่ะ เออเอ้ย ผักบุ้งหรือผักตำนินวะ สิแม่นผักตำนินฝรั่งล่ะพี่น้องนี่เบิ่งทรงนี่เนี่ย ใบก็คือจังผักตำนินเนี่ย เบิ่งยอด แต่ลวกกินกับแจ่วแซ่บแต่ว่าเนาะ เบิ่งพี่น้องอากาศมื้อนี้ป๊าดโธ่ ฮ้อนก็ฮ้อนเด้อมื้อนี้ เฮียนยาก็สิมี ผักหลากหลายชนิดเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มา เฮ็ดสวนซอยหญ้าอีกคือเก่าล่ะจ้ามื้อนี้ พากันนั่งอั่น กินอาหารเช้าก็อยู่นี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ อันนี้สิเป็นต้นอีพุกเด้อจ้านี่เบิ่ง หญ้าซื้อมาปลูก ต้นอีพุกจักหน่อยมันก็ต้นใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เบิ่งพี่น้อง อันนี้สิแม่นอีหยังบุนี่คือโหระพานี่ล่ะพี่น้อง อืม แม่นอีหลีล่ะโหระพาฝรั่ง หอมบักคักเลยจ้าเบิ่ง พุ่นน่ะเป็นตะพัดอัน โหระพาคือใบกะเพราล่ะพี่น้องนี่เป็นตะพัดใส่อัน ใส่หมูใส่ไก่ตะแซ่บ โหระพาอีหลี โหระพาใบกะเพราฝรั่งอันนี้ผักตำนิน อันนี้ก็สิเป็นอันหญ้าตั๊กแตนเด้อพี่น้องเก็บไปกินสองเที่ยแล้วจ้านี่แซ่บแซ่บพี่น้องจ้า หญ้าตั๊กแตน นี่ก็สิเป็นสวนดอกไม้เฮียนหญ้านะจ้าเนาะ บริเวณล้อมรอบบ้าน อันนี้ก็สิเป็นต้นหมากพร่อม หน่วยสีม่วงจ้ามันสิมีสีเหลืองกับสีม่วงเนาะ มึงพี่น้อง บริเวณหลังบ้านจ้า ก็จะมีหมากไม้หลายชนิด เบิ่ง ดำคึกมึกอีกคือเก่าละพี่น้องละเบิ่งจ้า อืม ส้มมึง ทั้งส้มทั้งหวานนะจ้าพี่น้อง แบล็คเบอร์รี่ อันนี้ก็สิเป็นผักสวนครัวยานะจ้าเนาะ ก็สิมีมันฝรั่ง แล้วก็หัวแครอท อันนี้สงสัยสิเป็นราสเบอร์รี่มั้งค่ะนี่ ราสเบอร์รี่ เบิ่งจ้ะ บริเวณล้อมรอบบ้านนะจ้าเนาะ อันนี้ก็สิเป็นฟาร์มของยาเนาะจ้าเนาะ เขามาเลยจ้าแต่ว่าปีนี้ยาปลูกอันตัด ปลูกตัดที่เขาเฮ็ดน้ำมัน พืชไหมจ้านี่ ต้นตัด แม่นไปเบิดเลยเด้อจ้านี่ หลังบ้านนี่ก็สิเป็น ไร่ของยาไปเบิดเลยจ้านี่ล้อมรอบนี่ ผักอันนี้ก็กินได้เด้อพี่น้องนี่นี่ นี่จ้าเขาเอิ้นผักกาดสนิม เนี่ย ยอดอ่อนๆเลยจ้านี่เก็บไปกินได้ อันนี้เขาสิเอิ้นต้นต้นอัน หญ้าหญ้ายายืด นี่ ต้นยายืดพี่น้อง เอาไปยองยานางกินกับแกงผักขี้เหล็ก บรรยากาศ สวยชะอุ่มพุ่มสวัย ดอกไม้ก็งาม หลังคาตรงนั้นยากสิเปลี่ยนนะจ้าเด้อเพราะมันเก่าแล้ว มื้อนี้เพิ่นออกไปเบิ่งหลังคาอยู่จ้า ยาเลยว่าเดี๋ยวสิฉันสิเปลี่ยนหลังคาใหม่ว่าซั่น ไปแล้วเด้อพี่น้อง สิได้ไปเฮ็ดสวนแล้วเด้อจ้า จังมาพบมาพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคน ที่เข้ามากดติดตามให้ทางช่องนะจ้าเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วเด้อจ้าสวัสดีจ้า